วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ที่กำลังเป็นที่จับตาอย่างใกล้ชิด นั่นคือความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างสองมหาอำนาจสำคัญ อย่างสหรัฐอเมริกาและอินเดีย ประเด็นนี้ปะทุขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ได้ประกาศมาตรการตอบโต้ทางการค้าต่ออินเดีย ด้วยการขึ้นภาษีสินค้านำเข้า เพื่อตอบโต้ที่อินเดียยังคงเดินหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องท่ามกลางแรงกดดันจากชาติตะวันตก ที่ต้องการให้อินเดียลดการพึ่งพารัสเซีย ประเด็นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำมันหรือภาษีเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลวัตที่ซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในปัจจุบัน ที่แต่ละประเทศต่างก็ต้องรักษาสมดุลระหว่างผลประโยชน์แห่งชาติ แรงกดดันจากพันธมิตร และการเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลก เราจะมาดูกันว่าอะไรคือเบื้องหลังของความขัดแย้งนี้ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นตามมาจะเป็นอย่าง
ของความขัดแย้งนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูสถานการณ์โลกในช่วงที่ผ่านมา นับตั้งแต่สงครามในยูเครนปะทุขึ้น ชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป ได้ออกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียอย่างเข้มงวด โดยมีเป้าหมายเพื่อตัดท่อนน้ำเลี้ยงทางการเงินของรัสเซีย และลดขีดความสามารถในการทำสงคราม หนึ่งในมาตรการสำคัญคือการลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย โดยเฉพาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ สหรัฐได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆ ทั่วโลก ร่วมมือในการคว่ำบาตรรัสเซีย และลดการซื้อพลังงานจากรัสเซีย เพื่อกดดันเศรษฐกิจของรัสเซียให้ถึงที่สุด ในบริบทนี้ อินเดียซึ่งเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่และมีความต้องการพลังงานสูง ได้กลายเป็นจุดสนใจ เนื่องจากอินเดียยังคงเดินหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียในปริมาณมาก โดยอาศัยข้อเสนอราคาน้ำมันที่ถูกลงอย่างมากจากรัสเซีย ซึ่งเป็นผลมาจากการที่รัสเซียไม่สามารถส่งออกน้ำมันไปยังตลาดตะวันตกได้ จุดยืนของสหรัฐคือต้องการให้อินเดีย ซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ร่วมมือในการกดดันรัสเซีย โดยมองว่าการที่อินเดียยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซีย เป็นการบั่นทอนความพยายามของประชาคมโลก ในการโดดเดี่ยวรัสเซีย และอาจถูกมองว่าเป็นการสนับสนุนการทำสงครามของรัสเซียทางอ้อม ในทางกลับกันอินเดียมีจุดยืนที่ชัดเจนว่า การตัดสินใจซื้อน้ำมันจากรัสเซีย เป็นไปเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกผันผวน และมีแนวโน้มสูงขึ้น การที่อินเดียสามารถเข้าถึงน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียได้นั้น ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของประเทศได้อย่างมหาศาล ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจภายในประเทศ อินเดียมองว่านี่เป็นเรื่องของกลไกตลาด และอธิปไตย ในการตัดสินใจด้านนโยบายพลังงานของตนเอง ไม่ใช่เรื่องของการสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในความขัดแย้งระ
ไปสู่มาตรการตอบโต้จากฝั่งสหรัฐ เมื่อไม่นานมานี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ถึงการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากอินเดีย เพิ่มอีก 5% ซึ่งเมื่อรวมกับภาษีเดิมที่มีอยู่แล้วทำให้สินค้านำเข้าจากอินเดียบางประเภท ต้องเผชิญกับอัตราภาษีรวมถึง 50% มาตรการนี้ถูกมองว่าเป็นการลงโทษอินเดียโดยตรง ที่ยังคงเดินหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซีย โดยไม่สนใจคำเตือนและแรงกดดันจากสหรัฐ การขึ้นภาษีครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่ออินเดีย โดยหวังว่าอินเดียจะทบทวนนโยบายการซื้อน้ำมันจากรัสเซียอีกครั้ง ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคือ สินค้าส่งออกของอินเดียไปยังสหรัฐ ซึ่งเป็น
แม้จะเผชิญกับแรงกดดันและการตอบโต้จากสหรัฐ แต่อินเดียก็ยังคงยืนกรานในจุดยืนของตนเองอย่างหนักแน่น นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอินเดียหลายคนได้ออกมาตอกย้ำว่า การตัดสินใจซื้อน้ำมันจากรัสเซีย เป็นไปเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของชาติ และอินเดียจะไม่ยอมให้แรงกดดันจากภายนอกมาบงการนโยบายของตนเอง เหตุผลหลักที่อินเดียยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซียคือเรื่องของราคา น้ำมันจากรัสเซียมีราคาถูกกว่าน้ำมันจากแหล่งอื่น ๆ ในตลาดโลกอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งช่วยให้อินเดียสามารถประหยัดเงินตราต่างประเทศได้เป็นจำนวนมาก และช่วยลดแรงกดดันด้านเงินเฟ้อภายในประเทศได้อีกด้วย ในฐานะประเทศกำลังพัฒนาที่มีประชากรจำนวนมาก และมีความต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเข้าถึงแหล่งพลังงานราคาถูก จึงเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ อินเดียยังคงยึดมั่นในนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระ และไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ซึ่งเป็นหลักการที่อินเดียยึดถือมาอย่างยาวนาน อินเดียมองว่าตนเองมีสิทธิ์ที่จะดำเนินนโยบายต่างประเทศและเศรษฐกิจตามที่เห็นสมควร โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก ไม่ใช่การเป็นเครื่องมือของประเทศมหาอำนาจใด ๆ การที่อินเดียยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซีย ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการค้าพลังงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความร่วมมือด้านการทหารและเทคโนโลยี ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน และเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ท่าทีของอินเดียในครั้งนี้จึงเป็นการแสดงออกถึงความเป็นอิสระ และอำนาจอธิปไตยของตนเองในเวทีโลก และเป็นการส่งสัญญาณว่า อินเดียจะไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันจากประเทศใด ๆ หากสิ่งนั้นขัดต่อผลประโยชน์แห่งชาติของตนเอง
ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและอินเดียในครั้งนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในระยะยาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าทั้งสองประเทศจะเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และมีความร่วมมือกันในหลายด้าน เช่นความมั่นคง การต่อต้านการก่อการร้าย และการค้า แต่ความขัดแย้งในประเด็นน้ำมันรัสเซียนี้ อาจสร้างรอยร้าวและบั่นทอนความเชื่อใจระหว่างกันได้ หากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อ และสหรัฐยังคงใช้มาตรการที่แข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจส่งผลกระทบต่อความร่วมมือในด้านอื่น ๆ ที่สำคัญได้ เช่นการถ่ายทอดเทคโนโลยี การลงทุน หรือแม้แต่การซ้อมรบร่วมกัน ซึ่งล้วนเป็นสิ่งสำคัญต่อการรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรับมือกับการขยายอิทธิพลของจีน ในอีกด้านหนึ่ง เหตุการณ์นี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปของอินเดียในเวทีโลก อินเดียกำลังก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ การตัดสินใจที่จะยืนหยัดในจุดยืนของตนเอง แม้จะเผชิญกับแรงกดดันจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐ แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในตนเองที่เพิ่มขึ้น และความต้องการที่จะรักษาสมดุลอำนาจในระเบียบโลกใหม่ อินเดียต้องการที่จะเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของโลก ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ตาม สำหรับแนวโน้มในอนาคตนั้น ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด คำถามสำคัญคือ สถานการณ์นี้จะคลี่คลายไปในทิศทางใด สหรัฐจะใช้มาตรการที่รุนแรงขึ้นหรือไม่ เช่นการคว่ำบาตรบริษัทอินเดียที่เกี่ยวข้องกับการซื้อน้ำมันรัสเซีย หรืออินเดียจะปรับเปลี่ยนท่าทีเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่รุนแรงขึ้น หรือทั้งสองฝ่ายจะสามารถหาทางออกร่วมกันที่ประนีประนอมได้ สิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในขณะนี้